สวัสดีเจ้า หม่อมแม่ค่ะ My mother ค่ะโชคดีนะลูกค่ะ อ่ะคุณว่าเดี๋ยวก็บอกแล้ว สวัสดีค่ะ แม่อสมเนาะ อันนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกนะคะ จาก ดอนเมืองไป ร้อยเอ็ด Airport นะ From ดอนเมือง to ร้อยเอ็ด Airport first time. We zullen we zien ฮะ
นกแอร์เที่ยวบินที่ ดี ดี ซึ่งจะเดินทางไปยังระนอง ขอเรียนเชิญผู้โดยสารขึ้นเครื่องณประตูทางออก
Three, two, one.